ชายผู้เคยมีศักดิ์เป็นถึงชนเผ่าศักดิ์สิทธิ์ของโลก และคิดว่าชีวิตคนเรานั้นควรจะเท่าเทียมกัน เขาจึงสละตำแหน่งที่เคยมีและพาครอบครัว ออกไปใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ธรรมดา แต่ทว่าชีวิตของเขากลับมาต้องตาลปัตร ดองกี้โฮเต้โฮมิง อายุสุดท้ายของเขาคือ หกสิบสาม ปี ส่วนสูงมีราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ย้อนเวลากลับไปหลายสิบปีก่อน โฮมิงนั้นมีบุตรชายอยู่สองคน ซึ่งนั่นก็คือโดฟามิงโกผู้เป็นลูกชายคนโต และโลชินันเต้ผู้เป็นลูกชายคนรอง และภรรยาอีกหนึ่งคน ดองกี้โฮเต้โฮมิงนั้นมีศักดิ์เป็นถึงชนเผ่ามังกรฟ้าหรือชนชั้นสูงของโลก ซึ่งเผ่าเผ่านี้นั้นคร่าวๆเลยก็คือ มองชีวิตผู้อื่นเป็นดั่งผักปลา และจะสามารถกำหนดชีวิตใครก็ได้ จะสั่งอะไรรัฐบาลโลกก็ทำ แต่ทว่าไม่ใช่กับดองกี้โฮเต้โฮมิง เขากลับคิดเสมอว่าชีวิตคนเรานั้นควรจะเท่าเทียมกัน เขาจึงสละตำแหน่งทุกอย่างที่เคยมี และไปใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดา จากนั้นจึงมีคนของเผ่ามังกรฟ้าได้ไปอาสาส่งเขาที่เกาะแห่งหนึ่งที่ไม่ได้เป็นระบุแน่ชัดในเนื้อเรื่อง และเกาะแห่งนี้ก็ไม่ได้อยู่ในการครอบครองของรัฐบาลโลกอีกด้วย ซึ่งมันอันตรายมากๆ โดยสิ่งที่เขาได้ติดตัวมานั้น ก็มีเพียงสมบัติที่พอใช้และคฤหาสน์หลังเท่าวัง วันเวลาได้ผ่านไป หลังจากที่โฮมมิงได้เป็นสามัญชนคนธรรมดา จนกระทั่งเขาและลูกๆได้ไปซื้อของในตลาดแห่งหนึ่ง แต่แล้วลูกชายคนโตของเขาอย่างโดฟามิงโกที่ยังปรับตัวไม่ได้ จึงด่ากราดทุกคนที่อยู่ต่อหน้า และพูดเหยียดเสียดสีทำให้คนที่อยู่แถวนั้น จึงคิดว่าสามคนพ่อลูกเป็นเผ่ามังกรฟ้าแน่นอน จากนั้นหลังจากที่พวกเขากลับมาถึงบ้าน ก็ถูกผู้คนในหมู่บ้านที่มีเรื่องบาดใจกับชนเผ่ามังกรฟ้าในอดีต ที่เคยจับตัวครอบครัวของพวกเขาไปเป็นทาสได้รวมตัวกันและไล่เอาชีวิตของพวกเขาทั้งสี่ โฮมิงได้พาภรรยาและลูกๆใช้ชีวิตอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ แต่ในระหว่างการหนีนั้น โฮมิงจึงโทรไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวเพื่อขออภิสิทธิ์คืน แต่กลับโดนปฏิเสธโดยอย่างไร้ใยดี ท้องที่ไม่เคยหิวกลับต้องมาหิวจนตัวสั่น เสื้อผ้าที่ไม่เคยขาดกลับต้องมาเปื้อนดินตมและฉีกขาด โดฟามิงโกและโรชินันเต้ถูกผู้คนในหมู่บ้านรุมสกรัมทุบตีหลังจากที่พวกเขาไปขโมยของกิน ทำให้เรื่องนี้คับแค้นใจโดฟามิงโกผู้เป็นลูกชายคนโตของเขามาก และเขาก็คิดว่าที่ชีวิตต้องมาตกอับแบบนี้ก็เป็นเพราะท่านพ่อของเขา แต่ทว่าในเย็นวันนั้น หลังจากที่เด็กน้อยทั้งสองได้กลับมาถึงที่พัก จึงได้ทราบว่าผู้เป็นแม่ที่ป่วยออดแอดมานานได้สิ้นใจลง หลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้โดฟามิงโกลูกชายคนโตเริ่มถลำลึกเข้าสู่ด้านมืดเรื่อยๆ จนกระทั่งวันต่อมาเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อโดฟามิงโกลูกชายคนโตของเขาที่อายุเพิ่งจะได้แปดขวบ ได้นำปลายกระบอกปืนมาจ่อหัวของเขาและได้พูดว่า แกเป็นคนที่ช่วงชิงทุกอย่างของฉันไป และฉันจะนำหัวของแกกลับไปต่อรองที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวอีกครั้ง โฮมิงผู้เป็นพ่อณขนาดนั้นจึงตอบกลับไปว่า ที่ลูกๆต้องเป็นแบบนี้ พ่อต้องขอโทษด้วยนะ ก่อนโดฟามิงโกลูกชายคนโตของเขาจะลั่นไกปืนใส่ผู้เป็นพ่ออย่างไร้ใยดี โลชินันเต้ผู้เป็นลูกชายคนรองของเขาก็ได้แต่ร่ำไห้โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย เหตุการณ์นี้จึงสร้างทางเดินให้กับเด็กทั้งสอง โดฟามิงโกลูกชายคนโตได้เดินเข้าสู่เส้นทางโจรสลัดอันคลุ้มคลั่ง โลชินันเต้ลูกชายคนรองของเขาได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางทหารเรืออันมีเกียรติ